อ้าวน้อง นี่น้องคนเมื่อวานนี่ที่สั่งซุปเปอร์แล้วลืมมาเอาใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ พี่จำผิดคนแล้ว
จะไม่ใช่ได้ไงพี่จำไม่ผิดหรอกน้องนี่แหละพี่จำได้ เอาอะไรดีคะลูกค้า อันนี้ต้มเล้งค่ะมีซุปเปอร์ค่ะลูกค้า
เอาซุปเปอร์ตีนไก่หนึ่งถุงครับ
ได้จ้ะแยกหรือว่าปรุงไปเลยคะ
ปรุงไปเลยครับ ขอแบบเผ็ดๆเลยนะครับ เผ็ดจนแบบลืมโลกเลยอะครับ
ได้จ้ะเผ็ดๆเลยเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้จ้ะ
ครับแม่ค้าครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาได้ไหมครับ เดี๋ยวไปซื้อผลไม้ร้านข้างหน้าก่อน
ได้จ้ะอย่าลืมมาเอานะจ๊ะ
ครับ ผมไม่ลืมแน่นอนครับแม่ค้าไม่ต้องห่วงหรอก
จ้าเดี๋ยวรีบทำให้ไปเลยนะ
เออแม่ค้าครับเอาซุปเปอร์ถุงหนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับเออแม่ค้าเอาถุงที่แม่ค้ามัดนี่แหละครับผมรีบ
ไม่ได้หรอกค่ะถุงนี้ลูกค้าสั่งเอาไว้เดี๋ยวเขามาเอาค่ะ
อ๋อครับผมนึกว่าแม่ค้าไว้โชว์
ไม่ใช่หรอกค่ะลูกค้าเอารสชาติแบบไหนคะ
เอาเผ็ดพอดีครับผม
ได้ค่ะเผ็ดพอดีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวแถมมะนาวไปเยอะๆค่ะจะได้ไปปรุงต่อที่บ้านนะคะ
ครับ
ได้แล้วค่ะ40 บาทค่ะ รอเงินทอนสักครู่นะคะ นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เอาอะไรจ้าหนู
เอาต้มเล้งหนึ่งถุงค่ะ
ได้จ้ะแยกหรือว่าปรุงไปเลยจ้ะ
แยกค่ะ
ได้เลยแยกเนาะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางจ้า
เผ็ดน้อยค่ะ
มะนาวไป สามซีกเลย40 บาทจ้า
นี่ค่ะ
จ้าขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ค่ะ
จ้า เอาอะไรจ้าหนู
เอาซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
หมดแล้วจ้าหนู
เสียดายจังเลยครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่พี่จะทำมาเยอะๆเลย
ครับ
กลับบ้านขับจักรยานดีๆนะครับ
ครับ
ได้ไหมเนี่ย
อืม วันนี้หากับข้าวยากจริงเลย ซุปเปอร์ ซุปเปอร์เราหายไปไหนอะเนี่ย ลืมจนได้เลย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวแม่ค้าเขาก็ขายให้คนอื่นเองแหละ คิดคิดดูแล้วค่าน้ำมันรถไปกลับ ไม่คุ้มไม่คุ้ม มีแค่นี้กินแค่นี้แล้วกัน กินนี้แล้วกัน
โอ้ย น้องคนนั้นไปไหนอะเนี่ย หรือว่าเขาลืม โอ้ยเมื่อวานก็กินต้มเล้ง วันนี้จะให้กินซุปเปอร์อีกเหรอ พวกลูกค้าขี้ลืมนี่กะจะให้แม่ค้ากินอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหม โอ้ยปวดหัวจริงๆนี่น่าจะขายให้เด็กคนนั้นก็จบละ ชักช้า ดูสิเนี่ย เอ้ย อ้าวไม่ใช่นี่ เฮ้ยยกของขึ้นรถดีกว่า ลงไม่ล้อมนะ
วันนี้ร้านเขาก็ปิดหมดเลยอะมีร้านเดียวด้วยที่ขายข้าว ถ้าเราเดินไปซื้อพี่คงจำเราไม่ได้หรอกมั้ง เออพี่ครับเอาซุปเปอร์ตีนไก่หนึ่งถุงแล้วกัน
ได้จ้าเอาแบบไหนดีคะ อ้าวน้อง นี่น้องคนเมื่อวานนี่ที่สั่งซุปเปอร์แล้วลืมมาเอาใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับพี่จำผิดคนแล้ว
จะไม่ใช่ได้ไงพี่จำไม่ผิดหรอกน้องนี่แหละพี่จำได้ทำไมสั่งของแล้วถึงไม่มาเอาอ่ะ
เอิม ผมเองเนี่ยแหละครับผมลืมจริงๆก็เมื่อวานผมกลับไปถึงบ้านน่ะแล้วผมขี้เกียจมาอะครับและอีกอย่างมันไกลด้วยอะ
นี่น้องขี้เกียจมาเอาเหรอไม่คิดถึงใจแม่ค้าเลยรู้หรือเปล่าพี่อะแทนที่จะขายของแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนแต่ต้องรอลูกค้าอย่างน้องแค่คนเดียว แทนที่น้องจะกลับมาเอาแต่น้องก็ไม่มาเอานี่รู้หรือเปล่าลูกค้ามาถามตั้งหลายคนพี่ก็ไม่กล้าขายแต่นี่อะไรนั่งสบายใจอยู่ที่บ้านไม่คิดถึงพี่เลยนะ
ผมขอโทษครับพี่
ขอโทษแล้วก็ควรปรับปรุงตัวด้วย ไม่ว่าจะสั่งอะไรอ่ะก็ควรยืนรอก่อน ไม่ใช่สั่งแล้วก็ไปเลยเลยกลับไปที่บ้านแล้วไม่สนใจแม่ค้าอีกอย่างบางคนนะสั่งของแล้วก็ให้แม่ค้ารอเป็นชั่วโมงแม่ค้าก็รอไปเลยค่ะลูกค้าแค่คนเดียวอ่ะ
ครับพี่เดี๋ยวซุปเปอร์เมื่อวานกับของวันเนี้ยคิดเงินเลยนะครับรวมกันเลย
ก็ยังดีที่กลับมาจ่ายเงินอยู่บางคนนะสั่งแล้วก็หายไปกับกลีบเมฆแล้วไม่กล้ามาเหยียบร้านแม่ค้าอีก ของบางอย่างที่แม่ค้าขายอ่ะทำไปแล้วมันก็กลับมาสภาพเดิมหรือเก็บไว้มันก็ไม่ได้รอสักนิดเถอะมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
ครับครับเดี๋ยววันหลังอ่ะพอผมซื้อของอ่ะผมจะยืนรอรอจนกว่าจะได้ของแล้วค่อยไปซื้อร้านอื่นฮะ
เออดีไม่ใช่ว่าร้านพี่อย่างเดียวนะไม่ว่าร้านไหนๆก็ควรยืนรอ แม่ค้าโดนเกือบทุกคนนั่นแหละ
ครับพี่พี่พูดเหมือนพี่เก็บกดมากเลยนะครับเนี่ย
ก็ใช่ละสิลูกค้าลืมเกือบทุกวันวันก่อนก็เล้งเมื่อวานน้องก็ซุปเปอร์ ปรุงไปแล้วก็เก็บไม่ได้จะทิ้งก็เสียดายพี่ก็ต้องกินทุกวันน่ะ
สรุปนะครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
เออก็ยังดี <sighs> โล่งอกได้พูดสักที เออเมื่อกี้น้องว่าอะไรนะเอาแบบแยกหรือว่าปรุงไปเลย
ปรุงไปเลยครับ
เอาเผ็ดแบบเมื่อวานใช่ไหม
ขอเผ็ดมากกว่าเดิมได้ไหมครับ
อุ้ยเอาเผ็ดมากกว่าเดิมเลยเหรอ
ครับ
ได้แล้วจ้าน้อง นี่จ้า
อ๋อครับ นี่ครับ100 บาทรวมค่าซุปเปอร์เมื่อวานไปด้วยเลยนะครับ
เออ อ่ะเงินทอนค่าซุปเปอร์เมื่อวานไม่ต้องคิดหรอกยังไงเราก็ไม่ได้กินพี่ขอแค่น้องอย่าทำแบบนี้อีกก็แล้วกันนะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
จ้า
พี่ผมว่าผมลืมขนมครกกับน้ำปั่นที่ผมสั่งไปเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาก่อนนะครับโดนแม่ค้าด่าแน่นอนเลยอ่ะ
พี่นี่ลืมจริงเลย